ถ่ายบรรยากาศเช้าๆ กัน โอ้ย อยู่กันสี่ห้าหลังเนาะ ครับนี่ บ้านไอ้อ่อน อยู่ผู้เดียว ชายโสด
สวัสดีครับ มื้อนี้ร่มไผ่แสนสุขก็เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ มาฝากกันอีกทีหนึ่ง โดนๆ สิได้ลงคลิปทีหนึ่ง มื้อนี้ก็อยู่ชัยภูมิอีกแล้วครับ อำเภอบ้านเข้า ตำบลหนองส้มโฮง โดนๆ มาทีหนึ่งบ้านยาย โดนๆ มาทีหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้สิย่างเลาะเบิ่งว่า มีบ้านอยู่จักหลัง จริงๆ มีอยู่ห้าหลังนะครับ เพราะว่าเฉพาะในกลุ่มนี้ หมู่บ้านนี่มีอยู่ห้าหลัง ตำบลหนองส้มโฮง หนึ่งในหั้นก็มีบ้านไอ้อ่อนนำ ส่วนบ้านร่มไผ่นี่ก็คือ อยู่ท้ายหมู่ สุดท้ายหมู่ ติดไฮ่นา เดี๋ยวสิพาย่างไปเลาะเบิ่ง อยู่กันแบบเงียบๆ อยู่กันแบบสงบ ยามมื้อคืนเห็นว่าเงียบติ๊ด นี่ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งคือกัน แต่ว่าหังบ่อยู่ เขาเจ้าบ่อยู่ เขาเจ้าไปเฮ็ดงาน เด็กน้อย นี่ก็เป็นบ้านไอ้อ่อน อ่อนขาเป๋ พระเอกช่องร่มไผ่
ถ่ายบรรยากาศเช้าๆ กัน โอ้ย อยู่กันสี่ห้าหลังเนาะ
แล้วบ่มีคนดีพอ
สี่ห้าหลังแล้วเงียบๆ ดีขนาดเลย ชัยภูมิ 2 ทุ่มกว่าเงียบหมดเลยแหม อยู่ตลาดแหม
แม่น
หาซื้อแนวกินก็บ่มีหยังแนว เฮ้ย อ่อน ไปไหน เมาเสียวะด้วยเนี่ย เนี่ย ไอออนพระเอกอะ พระเอกช่องร่มไพรอะ มึงไปไสมาเนี่ย มา
ไปบ้านนะครับ
ไหนมา
เจ้าเฮ็ดหยังนะ
ว่าอย่างนั้นดอก กูย่างมาสำรวจอากาศดีๆ ซื่อนี่ล่ะ อากาศมันดี
ครับ
โอ้ นี่คือบ้านไอออนนะครับนี่ บ้านไอออน อยู่ผู้เดียว ชายโสด เอาเข้าไป นี่คือแบบไหนเนี่ย
ขึ้น ยื่นขึ้นเอาแล้วครับ
โอ้ย รถเบนซ์ก็ยางแปร
บ่มีเงินเลยครับ
เอาว่างๆ ก็ออกไปพุ่นเด้อ
นี่ก็เป็นอีกบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ข้างๆ กัน มันก็บ่ค่อยได้อยู่ดอก ยากออกไปทำมาหากิน ละแวกนี้ว่ามีห้าหลังเลย
ใส่กัน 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 เฮาใส่กัน ใส่กัน
อยู่นำกันหมู่ๆ มีๆ จั่งซี้ เงียบ ยามคืนเงียบ นี่ก็เป็นเล้าข้าว นี่ก็บ้านติดกัน มีหยังก็ได้พึ่งพาอาศัยกัน สรุปแล้วเอาเป็นว่า คุ้มนี้ก็ มีห้าหลัง หลังที่ห้าหลังสุดท้ายก็ บ้านร่มไผ่นี่แหละครับ